ฮัลโหล วันนี้ก็กลับมาพบกับแตน WEARTOWORKSTYLE อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดถุงกันนะคะของเซลล์ที่แตนได้มานะ ทั้งจาก Cotton On H and M แล้วก็ ZARA อีก สาม ถุง ฉันทำอะไรลงไป <laughs> ก็อันนี้คือแตนไม่ได้ซื้อในคราวเดียวนะคะ คือทยอยทยอยซื้อสำหรับ ZARA นะคะ คือลดเยอะมาก ZARA นี่แตนไปมาทั้ง M Quartier พารากอนแล้วก็เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ สาขาที่ the best ที่สุดแต่รู้สึกว่า M Quartier คือ the best ที่สุด มันจะมีชิ้นที่แบบแตนไม่เห็นที่เซ็นทรัลเวิลด์แตนไม่เห็นที่สยามพารากอน มี COTTON ON ที่แตนไปได้มาจากเซ็นทรัลเวสเกตนะคะ อันนี้ก็ลดเหมือนกันแต่ COTTON ON ค่อนข้างลดประจำอยู่แล้ว แล้วก็ H&M นะคะ คือ H&M ก็ลดหนักเช่นกันแต่ว่าแตนมีถ่ายเอ่อโชว์ไปแล้วตั้งแต่ใน vlog VLOG หนึ่งเนาะที่มันลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทุกอย่าง แล้วพอไปอีกรอบนึงก็คือลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์จะขอเริ่มจากอะไรดี ขอเก็บ ZARA ไว้สุดท้ายแล้วกันนะคะ เพราะว่า ZARA มันแบบมันมันเยอะที่สุดอะไรเงี้ย ขอเริ่มจาก Cotton On ก่อนละกันนะคะ เป็นแบรนด์ที่เสื้อผ้าจะเป็นแนวแบบ casual ดูแบบสบายๆซะส่วนใหญ่ อาจจะเป็นชุดที่แบบไปทะลงทะเลอะไรอย่างนี้นะคะอย่างแรกที่แตนได้มาเลยก็คือเป็นถุงเท้า แว่นตา อ๋อแล้วก็มีถุงเท้าอีกนะคะ คืออันเนี้ยมันชิ้นหนึ่งมัน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แต่เขาบอกว่าซื้อ สาม ชิ้น สองร้อย บาท สาม ชิ้น สองร้อย บาทแตนก็เลยซื้อมา สาม ชิ้นนะคะ มีถุงเท้าอันนี้ ห้า คู่ นี่ก็ ห้า คู่เหมือนกันนะ แล้วก็อันนี้เป็นแว่นตานะคะ คืออันเนี้ยซื้อมาเป็น prop เอาไว้แบบถ่ายงงถ่ายงานอะไรอย่างนี้นะคะ มันเป็นแว่นที่แบบน่ารักน่ารักดูเก๋ๆดี แล้วก็มีถุงสีชมพูมาให้ด้วยนะคะ ซึ่งแบบมีความแบบก็ cute ๆนะ แล้วก็อย่างที่สองนะคะนี้เป็นกางเกงสีขาวเป็นกางเกงผ้าลินิน ตัวนี้ค่อนข้างแพงที่สุด แปดร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็ไม่ได้ลดราคาด้วย แต่ว่ามันเป็นกางเกงผ้าลินินที่แต่ลองแล้วแล้วรู้สึกว่ามันไม่บาง รู้สึกว่ามันน่าใส่ไปทะลงทะเลอะไรอย่างเงี้ย เนื้อผ้ามันเป็นผ้าลินินที่ดี ผ้านิ่มๆนะคะ เป็นผ้าแบบลินินไม่สากไม่แข็งใส่ขึ้นมาแล้วทรงสวยอยู่ เป็นชุดเดรส อันนี้ชุดเดรสอันนี้ลดราคาแล้วนะคะ เหลือ หกร้อย บาท เป็นชุดเดรสที่เป็นแบบทะเลทะเลเหมือนกัน เป็นแนว summer สีดำ เป็นผ้า smock ก็ตรงข้างหลังเนี้ยคือมันจะมีเป็นแบบเชือกผูกด้วย อันนี้แตนได้มาเป็นไซส์ S จริงๆแตนคิดว่า XS น่าจะพอดีกว่า แต่ว่ามันไม่มีแล้วเหลือไซส์ S ตัวสุดท้ายแตนก็เลยเอามาเนาะ ก็คือเป็นผ้าแนวแบบมันไม่ใช่ผ้าลินินนะแต่ว่าเนื้อผ้ามันจะเป็นลายๆแบบนี้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วผ้าเนี้ยจะไม่ได้หนามาก แล้วก็ถ้าเกิดไปเจอแสงอาจจะแบบอาจจะแอบเห็นเห็นนิดนึง แต่ว่าตอนแตนลองอ่ะก็คือก็ก็ไม่ได้เห็นอะไรนะคะ แต่ว่าทรงมันน่ารักคือแตนหาเสื้อชุดเดรสทรงนี้อยู่ แล้วความยาวเขาคือพอดี แต่ว่าตัวเนี้ยคือแตนลองแล้วรู้สึกว่าโอเค แล้วก็ราคา หกร้อยแตนก็เลยเออเอามา ก็สุดท้ายอันนี้เป็นเสื้อคาร์ดิแกนที่ cute มาก อันนี้ก็ลดราคาเหมือนกันนะคะ ลดเหลือ หกร้อย บาท จากตัวนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ก็คือเป็นเสื้อผ้านิดนี่แหละ แต่ว่าแตนชอบตรงที่มันมีแบบปักดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย เอาไว้ใส่คลุม อย่างสมมุติเราใส่เสื้อกล้ามอย่างงี้ใช่ปะใส่เสื้อคาร์ดิแกนแบบนี้คลุมให้แบบเห็นไหล่ๆอะไรเงี้ย แต่ว่ามันดูน่ารักดีแตนได้มาเป็นไซส์ XS นะคะ เป็นตัวสุดท้ายเหมือนกันไม่มีแล้วอุ๊ยนี่มันน่ารักมากเลยอะ ดี ตัวมันก็คือแบบ ดูดิ มันเป็นตัวแบบว่า crop แต่ว่าก็พอดีพอดีตัวอะไรอย่างเงี้ย เอาไว้ใส่แบบกันหนงกันหนาว และนี่ก็เป็นทั้งหมดจาก Cotton On นะคะ รวมแล้วที่เสียเงินไป สองพันสองร้อยหกสิบสอง บาท แต่ว่ามันเป็นชิ้นที่แตนได้ใส่อะคือแตนได้ใส่แน่นอน ต่อมาแตนขอมาที่ H and M ละกันนะจ๊ะสำหรับ H and M อันนี้คือจริงๆอะ H and M เป็นแบรนด์ที่แตนเข้าเรื่อยๆอยู่แล้ว คือแตนก็ชอบเข้าไปเดินดูนู่นดูนี่ บางทีก็ได้ของใหม่มา บางทีก็ได้ของเซลล์ แต่ส่วนใหญ่แล้วจะได้ของเซลล์มา ของเซลล์ของ H and M อะถ้าหาดีๆ คือมันแบบ มันดีมาก มันเป็นชิ้นที่อยู่ในลายพวกบูติกบ้าง เป็นลายที่เป็นเอ่อคอนเซปต์อะไรสักอย่างหนึ่งอะป้ายเขียวๆ ก็คือมันก็จะแบบลดราคาแล้วคือราคาดีแล้วคุณภาพดี แตนจะชอบ H and M มากกว่า ZARA เพราะว่าเสื้อผ้า H and M แตนว่ามันค่อนข้างใส่ได้จริงๆมากกว่า แต่ว่าเครื่องประดับไม่ดี เครื่องประดับ H and M คือดำปิดปีเลยนะคะสร้อยเซยต้มหูอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่แนะนำ ขอเริ่มกันที่ค่ะ อันนี้คือได้มาตอนเซลล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นเสื้อยืดที่แตนมีสีขาว เออ แตนซื้อสีดำมาเพิ่มนะคะ มันเป็นทรงเสื้อยืดที่ดี ตัวนี้เดี๋ยวแตนลองหาในเว็บก่อนนะว่ามันมีหรือเปล่า ที่แตนเลือกมาเป็นไซส์ M นะคะ คือ S ใส่ S ก็ได้ M ก็ได้ แต่ว่า M คือก็มันจะมีความ oversize นิดนึง แล้วตัวนี้แตนชอบที่คอมันจะติดติดทรงมันจะมีความเป็นแนวแบบ boxy boxy นิดนึงอะนะ อันนี้ลดแล้วเหลือประมาณร้อยกว่าบาทเองนะคะ อันนี้ก็ได้มาในราวเซลล์เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็นเสื้อเชิ้ตนะคะ เป็นผ้าลินินที่นิ่มๆ ผ้าลินินคล้ายๆกับกางเกงตัวนี้เลย แต่กางเกงตัวนี้จะ off-white มากกว่าเอ้ยสีเดียวกันเลยอะคล้ายๆอะอันนี้ออกเหลืองกว่าหน่อยนึง อันนี้ออกขาวนะคะแตนได้มาเป็นไซส์ M มันมีความแบบเออ oversize เบาๆ ใส่กับกางเกงยีนขาสั้นก็ได้ ใส่ไปทะเล ใส่คลุมแบบใส่ชุดว่ายน้ำแล้วใส่อันนี้คลุมก็ได้ แต่ว่ามันค่อนข้างเป็นเสื้อที่สามารถเอาไปใส่แล้วก็สไตล์ได้หลายอย่าง เวลาแตนซื้อของเซลล์นะคะ แตนจะไม่ซื้อชิ้นที่แบบกระจุกกระจิกอะไรอย่างเงี้ย คือถึงให้เป็นของเซลล์เห็นแตนซื้อเยอะ แต่ว่าแต่ละชิ้นอะจะค่อนข้างเป็นชิ้นที่มีความ basic แล้วก็คลาสสิกคือจะสามารถแบบใส่ได้หลายๆโอกาสจริงๆ คือไม่ใช่ชิ้นที่แบบเอาไว้ใส่เล่นแบบจะซื้อมาจะได้ใส่หรือเปล่าก็ไม่รู้อะไรเงี้ยไม่เลย คือแตนจะถึงจะเซลล์อย่างเงี้ย ก็คือแตนก็จะค่อนข้างเลือกชิ้นที่แบบเฮ้ยมันเอามาแล้วมันได้ใส่แน่ๆนะคะ อันนี้เป็นกางเกงขาม้าที่เป็นผ้ายืดนะคะ นี้จะเป็นผ้าริบที่แตนได้มาจากเอ่อ H and M ไซส์ XS ตัวนี้ สี่ ร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันนี้น่าจะยังมีอยู่มั้งจริงๆคือมันมีสีดำมีสีนี้ อันนี้แตนได้มาจากสาขาเดอะมอลล์บางแค ก็เป็นตัวที่แบบทรงดีใส่ขึ้นมาแล้วขาดูยาวขาดูเล็กนะคะ และอันนี้เป็นสีน้ำตาล ดูใกล้ๆนี้เป็นผ้าริบแล้วก็ขอบเอวเป็นแบบนี้ คือแตนอะชอบใส่กางเกง ถ้าเกิดจะใส่ขายาวอ่ะก็จะชอบใส่เป็นทรงนี้ ใส่มาแล้วดูสวย แล้วก็คือดูมีอะไร ไม่ได้เหมือนเป็นกางเกงผ้ายืดขาตรงๆอะไรเงี้ย ตัวสุดท้ายนะคะจาก H and M สำหรับตัวนี้ก็คือลดเหลือ ห้าร้อย แต่ว่าเหมือนตอนเขาลดก็คือลดจากไป เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเหมือนกันโอ้ชุดสีแดงเลยเหรอจ๊ะ อันนี้เป็นชุดเดรสนะคะ ผ้าซิลผ้าซาติน จะโชว์ยังไงดีอะเนี่ยมันจะเป็นชุดข้างบนเป็นเหมือนเสื้อตรงๆใช่ป่ะคะ แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นเป็นพลีทข้างล่างแตนซื้อมาเป็นไซส์ XS อันนี้คือตั้งใจซื้อมาเผื่อว่าเราจะต้องใส่ไปงานหรือมีงานถ่ายที่จะต้องใส่ชุดสีแดงเออเป็นเป็นสีแดงนี้เลย แล้วด้วยทรงของเขาอะมันเป็นชุดที่เป็นแบบเดรสสบายๆ เวลาใส่แล้วอะมันไม่ได้ดูเป็นชุดราตรีมากเกินไป แต่ว่ามันยังเป็นชุดที่ดูแบบเป็นทางการ สมมุติว่าตรุษจีนก็คือเอาออกมาใส่ได้ จริงๆก็ยังคงแอบใหญ่อยู่นะสำหรับ XS สำหรับตัวแต่นะ แต่ว่าแต่ว่ามันน่ารักดีก็เลยซื้อมา แล้วคือลดเหลือแบบไม่กี่ร้อยบาทอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็จบไปแล้วสำหรับ H and M นะคะ ก็จะประมาณนี้แต่จริงๆอ่ะ H and M ตันซื้อเสื้อผ้าเขาบ่อยมากๆบางทีก็ไม่ได้เอามาถ่ายใน haul แต่ว่าจะใส่ในคลิปให้ดูนะคะ โดยเฉพาะของเซลล์ H and M คือตันชอบมากเนี้ยจริงๆต้องแบบต้องไปรื้อดูอ่ะเวลาตันไปที่สยามพารากอนอย่างเงี้ยตันก็จะไปรื้อตรงที่มันเป็นเหมือนแบบราวเซลล์ราคามันค่อนข้างแบบดีซื้อไหว แล้วก็คุณภาพคือแบบโอเคกับราคามากๆ จบไปแล้วกับ H and M นะคะ เดี๋ยวเราจะมาต่อที่อีก สาม ถุงของ ZARA สำหรับ ZARA เนี่ยคือมันจะมีความตื่นเต้นทุกทีที่แบบ ZARA sale เพราะว่าของมันจะดูแบบอลังการดูน่าซื้อดูแบบน่าซื้อไปหมดสำหรับเสื้อผ้า ZARA ต้องบอกก่อนว่าแตนจะไม่ค่อยได้ซื้อชิ้นที่เป็นแบบฟรุ้งฟริ้งสีสันถ้าเป็น ZARA จะแบบซื้อแบบเอา blazer ซื้อเสื้อที่มันเป็นแบบว่าเราเคยดูเอาไว้ตอนที่มันยังไม่เซลล์แล้วตอนนี้มันเซลล์แล้วเราก็เลยแบบเออเราซื้อมาอะไรอย่างเงี้ยเซตนี้ที่แตนซื้อมานะคะแตนได้เสื้อ blazer ของเขามาค่อนข้างเยอะ ZARA เนี่ยเสื้อ blazer เขาอะค่ะคือด้วยความที่มันเป็นแบรนด์ฝรั่งแต่รู้สึกว่าเสื้อ blazer ของเขาอะเวลาที่เป็น XS อะตัวมันจะยาวมาก คือถ้าเลือกเป็น S ก็ใหญ่ไปพอเลือกเป็น XS มันดูแบบเฮ้ยช่วงบนพอดีนะ แต่พอความยาวปุ๊บมันยาวเกินด้วยความที่แตนคนตัวเตี้ย มันจะค่อนข้างแบบ อะไรอย่างเงี้ยสำหรับของชิ้นที่แตนเลือกมาของ ZARA เนี่ยเดี๋ยวแตนจะหาลิงก์ในในเว็บไซต์แล้วก็ใส่ไว้ให้ข้างล่างนะคะ ถ้าอันไหนไม่มีลิงก์ก็คือเดี๋ยวแตนเขียนไว้ให้ละกันรวมถึง H and M ด้วยเผื่อว่าจะยังมีอยู่บางทีออนไลน์มันมีของอยู่ ตัวนี้คือแตนอะดูของเกาหลี เห็นเขาใส่ก็เลยแบบเฮ้ยมันน่ารักมากเลยอะคือแตนใส่กับกระโปรงพลีทของสเตเฟไปถ่ายรูปคือแบบน่ารักมากดูเกาหลีดูดี เสื้อตัวนี้คือมันจะเป็นเสื้อที่เป็นสไตล์ที่จะต้องใส่แบบติดกระดุมเป็นเสื้อเชิ้ตอะไรประมาณนี้แต่ว่าด้วยความซับในนู่นนั่นนี่มันคล้ายๆเสื้อ blazer เออตัวนี้จะเป็นตัวสั้นแล้วก็มีความแบบว่าเข้ารูปเป็นทรง boxy นิดหนึ่งนะคะ ที่แตนซื้อมาเป็นไซส์ XS ลอง S แล้ว S ใหญ่ไปใส่แล้วมันจะมีความแบบหลวมๆเสื้อตัวนี้มันต้องใส่พอดีพอดีเลย เสื้อแบบนี้นะคะ มันมีความเกาหลีเกาหลีที่จริงๆ คือจะใส่กับกระโปรงพลีทก็ได้ ใส่กับกางเกงยีนก็ได้ คือ cutting เขาดีมาก แต่ราคาก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ก็ไม่ถูก ลดจาก สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ Short Sleeve Blazer นะคะ เป็นเสื้อ blazer แขนสั้น ตัวนี้คือแอบไปเห็นของคนเกาหลีเขาใส่ ก็คือเขาใส่เป็นกางเกงสแล็กสีดำแล้วก็ใส่เป็นเข้าเซตกันกับตัวนี้ด้วยความที่ตอนนี้เกาหลี summer ใช่ป่ะเขาก็จะใส่แบบ blazer แขนสั้นอะไรอย่างเงี้ย คือเขาใส่ข้างในเป็นเหมือนเสื้อยืดคอกลมอะไรอย่างเงี้ย ดูเท่มาก ใส่เสื้อใส่กางเกงสแล็กแต่ว่าใส่รองเท้าแนวแบบแตะๆหนีบๆสีดำอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบ แตนก็เลยรีบไปหา แต่รู้สึกว่าแตนเคยเห็นของ ZARA ไปเจอที่ เอ็มคอเทียเหมือนกันนะคะ ตัวนี้จาก สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท แตนเห็นอยู่ตัวเดียว แตนก็เลยคว้ามาเลยแล้วเป็นไซส์ XS ก็คือแบบ พระเจ้าช่วย นี่คือได้มาพร้อมกัน ตัวนี้ได้มาจากน่าจะสยามพารากอนมั้ง อันนี้นะคะคือเป็นเสื้อ blazer สีฟ้าลายสก๊อตที่มีความเข้ารูปตรงช่วงเอวนิดนึง แตนไม่มีเสื้อ blazer แบบสีสันแบบนี้ แล้วก็ที่ plan จะมาใส่ก็คือจริงๆเนี่ย plan จะมาใส่กับกระโปรงที่เป็นกระโปรงพลีทเผื่อว่าออกงานหรือว่าเอามาใส่เวลาแบบถ่ายคลิปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอามา styling เพราะว่าเสื้อ blazer แบบนี้มันก็ได้ใส่แน่นอนอยู่แล้ว ถึงแม้จะเป็นสีสันสดใส แต่ว่าคือมันแบบมันดีมาก ตัวนี้ก็คือมันจะมีความ detail เป็นเหมือนแบบสีเงิน เวลาเราใส่อาจจะต้องหาพวกอ c เซสซอรีที่เป็นสีเงินนิดนึงนะคะ อันนี้แต่คือตั้งใจเลยคือในหัวแบบเสื้อตัวนี้ฉันต้องเอามาใส่กับกระโปรงพลีทตัวนี้แน่ๆ ตัวนี้ตอนที่ลองก็คือเหมือนแบบแตนลองไซส์ XS กับลองไซส์ S แล้วคือ XS อะใส่ขึ้นมามันสวยนะแต่ตันไม่ได้ถ่ายมาให้ดูตอนที่ตันไปซื้อ ใส่ขึ้นมามันสวยมันพอดีตัว แต่แต่รู้สึกว่ามันดูธรรมดา คือเสื้อแบบนี้กับกระโปรงพลีทมันต้องเสื้อมันต้องมีความเหมือน oversize นิดนึง ลองอยู่ประมาณสลับกันไปสลับกันมา สามสี่ รอบอะเพราะว่าตัดสินใจไม่ถูกว่าจะเอา S หรือ XS ดี ก็เลยแบบว่าใช้ความรู้สึกตัวเองตอนที่ลองก็คือแบบเวลามองในกระจกแล้วรู้สึกว่ามันเก๋กว่าตันก็เลยเลือกเป็นไซส์ S มา ตรงแขนก็คือจะมี detail แบบนี้เหมือนกัน คือเป็นเป็นลายสกอตที่ค่อนข้างน่ารักมาก แบบนี้คือใส่กับกางเกงยีน แล้วก็พับขาข้างในใส่เป็นเสื้อยืดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใส่รองเท้าส้นสูงคือแบบได้ใส่แน่นอนอ่ะ มันเป็นลายแล้วก็เป็นทรงที่แบบสวยมาก ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ จาก สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ซื้อเป็นไซส์ S มา แล้วก็สำหรับ blazer นะคะ อีกตัวนี้เป็น blazer ตัวสุดท้ายแล้ว ตัวนี้เป็นสีชมพู ที่เขามีกางเกงเข้าเซ็ตกันแต่ว่ากางเกงไม่มีไซส์ XS แล้วไซส์ S แตนใส่ไม่ได้ ถ้ามีกางเกงไซส์ XS ก็คือแตนกะว่าจะซื้อมาเป็นเซ็ตเหมือนกัน blazer ตัวนี้แตนก็ได้มาเป็นไซส์ S นะคะ ซึ่งถามว่า oversize ไหมก็แอบใหญ่ไปนิดนึง แต่ว่ามันไม่มี XS แล้ว แล้วแตนชอบสีชมพูแบบนี้มาก เคยดูไว้ตอนที่มันเป็นราคาเต็ม สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ก็แบบ ไม่อยากซื้อมันลดเหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ แล้วเป็นไซส์ S ก็เลยซื้อมา ก็คงใส่เป็นแนวแบบ oversize oversize นิดนึงนะคะ แต่รู้สึกว่าตัวนี้เป็นตัวที่ดูแบบใส่สบายๆที่สุด ตรงแขนก็คือมันจะเป็นแนวเหมือนผ้าแบบเป็นผ้าไม่หนา แล้วก็เป็น blazer แบบ loose loose ดูใส่แล้วก็แบบทิ้งตัวอะไรอย่างเงี้ย จริงๆ คือถ้ามีกางเกงคือจะสวยมาก ใส่กับกางเกงยีน ใส่กับกระโปรงสีขาว ใส่กับกระโปรงพลีทขาวอะไรเงี้ย คือได้หมด แล้วก็เสื้อ blazer แบบนี้ก็คือใส่ไปออกงานได้ เวลาเราอยากเพิ่มสีสันทำให้ดูแบบสดใสนิดนึงอะไรเงี้ยก็ได้ สีชมพูเราก็ไม่มีในคอลเลกชันคราวนี้คือแบบโอ้สีชมพูสีฟ้า กางเกงยีนตัวเนี้ยเอ่อแตนได้มาจากออนไลน์ เพราะว่าตอนที่ไปลองที่ เอ็มควอเทีย เนี่ยกางเกงยีนรุ่นนี้มันเหลือแต่ไซส์สามสิบหกซึ่งหลวมมากแตนก็เลยไปสั่งในออนไลน์มาเป็นไซส์สามสิบสี่แทนนะคะ ซึ่งใส่แล้วพอดีมาก แต่ว่าพอมาเป็นไซส์สามสิบสี่อ่ะ แต่รู้สึกว่าตัวทรงกางเกงมันดูไม่เหมือนกับตอนที่เราลองไซส์สามสิบหก ก็เลยคิดอยู่ว่าเก็บตัวนี้ไว้ดีไหม หรือว่าเอาไปคืน คือของ ZARA เนี่ย ถ้าเป็นรุ่นเซลล์ก็คือสามารถคืนได้ แต่ว่าเหมือนเขาไม่ให้เปลี่ยนมั้ง คือให้คืนไปเลย เพราะว่าด้วยราคามันเป็นราคาลดราคาด้วยนะคะ ตรงช่วงขาสีสวยนะ แต่ว่าช่วงข้างบนช่วงเอวอะไรเงี้ยยังรู้สึกว่าคิดก่อนว่ายังไงดี ใส่ขึ้นมาแล้วมันค่อนข้างแบบพอดีเลย แล้วก็อันนี้คือมันจะเป็นปลายขาแบบรุยๆด้วยนะคะ นี่ก็คือเป็นกางเกงยีนที่ลดแล้วเหลือราคา หนึ่งพัน อ้าวป้ายราคาหาย เหลือ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็ต่อมาอันนี้ได้มาจากสาขาสยามพารากอนนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นเสื้อ crop แขนยาว แต่ว่ามันดูแบบ sporty ดี ดูน่ารักดี แล้วก็ที่ได้มาเป็นไซส์ L ซึ่งก็ใหญ่อยู่แต่ว่ามันเป็นทรง oversize อยู่แล้วอ่ะ ก็เลยก็เลยเอามานะคะ อันนี้จาก หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ลดเหลือ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท จริงๆ คืออยากเอามาใส่กับแบบ bike short เออ แล้วก็ใส่เป็นเหมือนแบบลอยๆ ใส่ผ้าใบอะไรอย่างเงี้ย จริงๆ คือใส่กับยีนก็ได้ ยีนขายาวที่เป็นทรงกระบอกตรงๆ ก็ได้ น่ารักดีคือชอบสี แล้วก็ชอบที่ความที่มันเป็นแบบเสื้อโปโลอย่างเงี้ย ไม่เคยเห็นเลย ไม่เคยเห็น ZARA ตัวนี้ก็เลยเอามา ต่อมาอ่าอันนี้เป็นชุดเดรสที่ลดเหลือ ห้าร้อยเก้าสิบ อันนี้คือถ่ายไว้ในห้องลองถ่ายเป็นมุมแมลงก็คือแบบทรงสวยมาก อันนี้จะเป็นผ้ายืดนะคะ คือแตนชอบชุดเดรสที่เป็นแบบแนว midi dress ก็คือตัวกระโปรงมันจะยาวถึงประมาณหน้าแข้ง แล้วก็ตัวนี้เป็นผ้ายืด แล้วก็มีผ่าข้างๆ ตรงคอมันจะเป็นแบบ razor cut ก็คือมันจะเป็นแบบนี้สำหรับตัวนี้ก็คืออาจจะใส่เป็นชุดชั้นในเกาะอกเอานะคะ คือเหมือนมันเข้ารูปตรงช่วงบนเหมือนเสื้อกล้ามใช่ปะแล้วมันก็ตรงแล้วก็ยาวลงไป พยายามหาในเว็บไซต์แล้วหาไม่เจอ เดี๋ยวเราจะลองใส่โค้ดตัวนี้ดูอีกที แล้วก็เดี๋ยวแตนจะหามาให้เพื่อนๆหมดเลย นะต่อมาก็คือเป็นเสื้อกล้ามโอ้ยลืมไปแล้วเนี่ย คือแตนอะซื้อมาแล้วก็คือยังไม่ยอมเอาออกจากถุง เพราะตั้งใจว่าจะทำ haul วิดีโอ แล้วก็คืออันนี้ซื้อมานานมากตั้งแต่ ZARA ลดประมาณวันแรกเลยมั้ง ตัวนี้ก็คือแตนได้มาน่าจะ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เป็นผ้า knit crop น่ารักเนาะ อย่างนี้คือยังพอใส่บ้านเราได้นะคะ ด้วยความที่มันเป็นเสื้อแขนกุดเนาะ มันก็แบบไม่ได้ร้อนมาก แล้วก็สุดท้ายกระเป๋า makeup bag ของเรานะคะ กระเป๋าผ้าขนหนู ตัวนี้ก็คือลดเหลือ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท มีเป็นแบบ เป็นอย่างนี้แตนเป็นคนที่ชอบซื้ออะไรพวกนี้มาก เป็นคนที่ชอบซื้อกระเป๋าเครื่องสำอาง นี่สั่งของเออในร้าน ไอ จี มาด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้วถึงแล้วจะโชว์อันนั้นน่ารักมากๆ เป็นแบรนด์ใหม่ เอาไว้ใส่ของเวลาแบบ makeup ไปต่างจังหวงต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยน่ารักเนาะนี่คือเขามีสีม่วงมีสีเหลืองนะคะ ที่แตนเห็น และนี่นะคะก็เป็นทั้งหมดนะคะ เสื้อผ้าที่แตนช็อปมาจาก ZARA H&M Cotton On นะคะ เดี๋ยวหลังจากคลิปนี้เดี๋ยวแตนจะโละเสื้อผ้าในตู้ด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาแตนได้เสื้อผ้าใหม่ๆมาเพิ่มเยอะอะไรเงี้ยแตนก็จะไปโละเสื้อผ้าในตู้เพื่อจะเอาไปแขวนเสื้อ เพราะว่าไม้แขวนเสื้อมันไม่พอแล้ว ก็จะเป็นการระบายของด้วยนะคะ เพราะว่าชิ้นไหนเราไม่ได้ใส่เราก็แบบเออรีบปล่อยส่งต่อ เขาจะได้ไปใส่ตอนที่มันยังแบบสภาพดีอยู่อะไรอย่างเงี้ยสำหรับช่องมือสองของแตนนะคะ แตนปล่อยที่ WEARTOWORKSTYLE underscore official เดี๋ยวแตนจะใส่ลิงก์ไว้ให้นะคะ เวลาแตนจะปล่อยมือสองเนี่ยแตนจะแจ้งอยู่ในช่อง ไอ จี หลักของแตนนะคะ ก็คือ Where to Work ว่าแตนจะปล่อยวันไหนเวลาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย ก็นี่แหละค่ะคือเห่อเสื้อผ้าที่ได้มานะคะ ยังไงรายละเอียดอยู่ใน description box แล้ว ยังไงวันนี้แตนไปกันละค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าแค่